สวัสดีค่ะ วันนี้นำจะมาพูดถึงการคลายความปวดเมื่อยของคอบ่าไหล่นะคะ เริ่มจากคอก่อนค่ะ การคลายความปวดเมื่อยของคอเนี่ยก็คือการหมุนลำคอนะคะ เราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาในการหมุนช้าๆค่ะ และไม่ต้องหลับตานะคะ ค่อยๆกดหน้าลงค่ะ คางชิดอกแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกา ค่อยๆหมุนแบบเปิดคางไป ตัวการไปข้างหลังนะคะ คือเป้าหมายคือเอาท้ายทอยเนี่ยแตะกับกระดูกหลังด้านหลังนะคะ ซึ่งไม่ถึงแต่ว่าเราต้องการที่จะยืดไปแบบนั้น เมื่อนำเอียงมาฝั่งซ้าย เป้าหมายนำคือเอาหูซ้ายแตะไหล่ซึ่งไม่ถึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร มาข้างหน้าก็คางแตะอก ไปด้านขวาก็หูขวาแตะไหล่ขวา ในการหมุนนะคะนำจะมีสติในการหมุนแบบนี้ หมุนคอ และหมุนแบบนี้ประมาณ 5 เที่ยวของรอบตามเข็มนาฬิกา แล้วเหมือนกันค่ะ เวลาทำเราก็ทวนเข็ม เราเริ่มจากคางชิดอกเหมือนกัน แล้วก็หูซ้ายแตะไหล่ซ้าย แล้วค่อยๆหมุนไปค่ะ ค่อยๆหมุนไป อันนี้ก็จะเป็นทวนเข็มนาฬิกานะคะนำก็อาจจะทำแบบนี้ประมาณ 5 รอบ ซึ่งเราสามารถทำได้ค่ะ เป็นการออกกำลังกายบริหารลำคอ ท่าต่อไปนะคะ ก็คือตั้งศอก คือตั้งแขนขึ้น พับศอก มือเนี่ยจับด้านหลัง มือที่เหลือดันลงมาค่ะ เปิด เป็นการเปิดค่ะ เปิดให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วดึงลงมา ดันศอกมาทางฝั่งตรงข้าม เปิดให้เต็มที่ เปิดกล้ามเนื้อส่วนนี้ เปิดเส้นเอ็นส่วนนี้ เหมือนกันทำขวาแล้วก็ทำซ้ายนะคะ พับศอกมา มือข้างที่เหลือดึงมาค่ะ ดึงกดให้แน่นๆ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวค่ะ ยืด ทำใหม่นะคะ สามารถทำเนี่ยค้างท่าไว้เป็น 3 หรือ 5 ลมหายใจได้ หรือทำสลับไปค่ะ ขวาแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ซ้าย เป็นการค่อยๆเปิด ค่อยๆยืดบิดไปนะคะ อีกมุมหนึ่งของการยืดเปิดกล้ามเนื้อไหล่สะบักด้านหลังนะคะ ยืดแขน 1 แขนพับค่ะ ยืด เห็นไหมคะ การยืดด้านไหนก็ได้นะคะ สมมุตินำเอาแขนขวาเป็นหลักก่อนนำก็แขนซ้ายพับมา แล้วดึงมาทางฝั่งซ้าย หมุนหน้าไปทางไหล่ด้านขวา เหมือนกัน เสร็จแล้วซ้ายบ้าง เอาแขนขวาพับมา หมุนหน้าให้ตรงข้ามไปทางไหล่ด้านซ้าย สามารถค้างท่าอยู่ตรงนี้ได้ 3 หรือ 5 ลมหายใจกับการยืดเอียงแอนบิดพวกไหล่พวกคอต่างๆ ช่วงนี้นะคะ พวกนี้จะเป็นการทำให้ร่างกายในส่วนบนเนี่ยเคลียร์ เราสามารถเปิดแล้วก็หมุนได้เรื่อยๆนะคะ เวลาทำก็ทำแบบมีสติ ไม่ทำแบบ